หากรองเท้าแตะที่คุณกำลังสวมใส่ ใส่แล้วไม่สบายเท้าเจ็บเท้าปวดเท้า แนะนำรองเท้าแตะรุ่นนี้ครับ Rubber Soul รุ่น Balance-2 นะเป็นรองเท้าแตะแบบหูคีบนะ เป็นรองเท้าแตะ two-tone ที่สีสันสวยงามนะมีให้เลือกหลายสีนะพื้นนี่นุ่มมากนะฮะเนี่ยนะฮะคืนตัวคืนรูปได้ดี ไม่ยวบไม่ย้วยนะใส่สบายมากๆนะนี่นะผมใส่อยู่นะเนี่ยนะมีแรงสปริงมีแรงเด้งนะคืนตัวได้ดี support เท้าได้ดีนะคุณจะใส่ยืนใส่เดินนะ หรือว่าสวมใส่ในบ้านนอกบ้านนะ ไปทำกิจวัตรประจำวันต่างๆนะ ไปทำงานนะไปเดินเที่ยวเดินเล่นตามตลาดนัดตลาดสดนะ รองเท้าเนี่ยมีการลื่นทุกคู่เลยนะฮะนะเห็นไหมฮะมีสีสันสวยงามนะ คือรองเท้าเนี่ยนะมีการลื่นนะอันนี้ด้านหน้านะหูรองเท้าเนี่ยไม่รัดเท้านะ ไม่บาดเท้าไม่เจ็บเท้านะนี่นะครับ มีแรงยืดหยุ่นมีแรงสปริงสูงนะผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะสวมใส่สบายมากๆฮะหน้าสัมผัสตรงพื้นรองเท้าเนี่ยนะ สัมผัสเท้านี้สบายเท้าจริงๆนะมีแรงนะ เด้งมีแรงสปริงนะ support เท้าได้ดีนะเนี่ยนะกันลื่นได้ดีมากๆเลยนะใครที่อยากจะได้นะ ตอนนี้เขาจัดโปรนะกดได้ที่ก้าหน้าคลิปตรงนี้ได้เลยฮะนะ Rubber Soul รุ่น Balance-2 นะถูกใจจริงๆครับ